สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะคำเตือนค่ะ วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เมื่อวานเนาะเราไม่ได้ตอนกลางคืนอ่ะไม่ได้ลงหุ้นรอบดึกนะคะ ดาวก็ไม่ได้ลงให้นะคะ แต่ว่าในกลุ่มมาได้3ตัวนะคะสำหรับดาว VIP นะ ฮานอยวันนี้เราจะมาลองเมื่อวานอ่ะจะทำให้อยู่แต่ว่าอัพคลิปวิดีโอไม่ได้นะ ไม่รู้ว่า YouTube เขาเป็นอะไรนะคะ ก็เลยไม่ได้อัพ ถ้าใครอยู่ในกลุ่มก็ได้ใบแบบนี้ไปแล้วนะคะสำหรับ4นอยนะ มา4นอยนะคะ มารอบ4นอยกันแล้วนะครับ ดูของเมื่อวานก่อนเนาะว่าได้บอ ถ้าไม่ได้ก็ขออภัยนะทุกคน มา1นะ แล้วก็มา90มา1อีกแล้วนะคะ ก็คือ17นั่นเองนะคะ ก็คือ07นี่ตรงนี้นะฮะ เอาก็อันนี้อะไรได้อะไร นี่ไงได้ไง นี่ไงได้30ดูไหนล่ะ30ได้ไหมเฮ แล้วก็ได้1ด้วยนะคะ16ค่ะ แล้วก็ได้8ค่ะ ได้8นะคะ แค่นั้นเองนะคะนี่ นะขอรับ ประมาณนี้แหละทุกคน ขาตั้งกล้องเฮาบดีอีกแล้วเด้พี่น้อง ทำไมอ่ะ ขาตั้งกล้องเป็นอะไรเนี่ย อันนี้ดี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  เฮ้ อ่ะได้อยู่ ได้อยู่เนาะ ตามนี้แหละค่ะ ใครที่มาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ อ้าว ใครไลน์มาอีกอะ ใครอยากเข้ากลุ่มได้หุ้นเช้าก็แอดไลน์นะคะทุกคน หุ้นปังมากวันนี้บอกเลย นี่นะคะ แอดไลน์อันนี้นะคะ ถ้าใครจะเข้ากลุ่มนะ อ่านให้เข้าใจนะคะ แล้วค่อยทักนะคะ ถ้าใครนั่นก็ <laughs> ไม่ต้องทักนะ จีนออกอะไรอ่ะ จีนเหรอ มา นะฮะ นี่นะคะทุกคน เขียนให้หมดเลย 6 ตัว 5 ตัว 4 ตัว แล้วก็ 3 ตัวนะคะ มาเดี๋ยวนะมา28นี่นะ เดี๋ยวนะ จีนบ่ายวีมาอะไร82หรือ28ไม่จำไม่ได้ละเอ้ย เอ๊ะ82ใครอยากได้หุ้นก็เข้ากลุ่มนะทุกคนตามที่บอกเลยนะคะ82หรอ38เว้ยอย่าเพิ่งไลน์เด้อแก้วกำลัง ไอ้นี่อยู่18 030609 818487 030609818487นะ030609818487นะครับ ถ้าจะเบิ้ลเนาะ 00 33 เอาแล้วก็ 22 สามตัวอะไรดี เป็นไง <laughs> ตัวลายมือแบบ เห็นเด่นไหม 21 25 28 51 54 58 นะ ชอบวิน 4 ตัววิน 6 ตัววิน 5 ตัววิน 3 ตัวก็จัดไปนะทุกคน เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ทำไปทำมากระดาษไม่พอเขียน ทำไปทำมากระดาษไม่พอเขียนตลกตัวเองตัว อ่ะประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ผิดถูกอย่าว่ากันเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ